ไม่ต้อง ถามผมจัดมาให้แล้วครับ สวัสดี เอฟ ซี ของหินวินนิ่งด้วยละกันนะครับวันนี้ก็ดูแนวทางฟุตบอลมาแล้วนะครับตัวที่มันสวยจะจัดสวยสุดๆเนี่ยมันจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็มาสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้สักหน่อยผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขออภัยด้วยละกันนะครับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าพลิกผันกันน่าดูครับโอ้โหสายพระรองเนี่ยมาครบมาหมดมาเต็มจริงๆใครที่เข้าเนี่ยยกโป้งให้ละกันเนาะ แต่สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยยังฟินยังสดชื่นเหมือนเดิมนะครับกดเนาะก็ทางเข้าอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับและจะพบกับความฟินความสดชื่นเหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวและที่สำคัญนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยก็มีทีมงานบอลคุณภาพและก็อินฟูบอลชั้นนำระดับประเทศได้คอยคัดสรรแนวทางไว้ให้ทุกคนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเน้นชุดโครงการชอบแบบไหนเนี่ยจัดแบบนั้นกันได้เลยนะทุกคนเนาะอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสกันดูจริงๆครับถ้าหากว่ายังลังเลเนี่ยและก็ยังตัดสินใจไม่ได้เพิ่มเพื่อนมาดูผลงานของในของคนในครอบครัวก่อนก็ได้เนาะแล้วค่อยตัดสินใจบอลน่าเชียร์ที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนวันนี้ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้แอสตันวิลล่านะครับผลงานในช่วงหลังๆยังคงไม่สม่ำเสมอนะครับแต่เกมที่พวกเขาได้เล่นในบ้านยังคงมีความแข็งแกร่งและดุดันกินเขายากจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ทีมแข็งทีมแกร่งนะครับชนะแอสตันยากจริงๆนะครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองผลงานก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าช่วงนี้นี่ดีซะเหลือเกินนะครับเนาะล่าสุดก็เพิ่งชนะวูฟมาสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้วันนี้นะครับอยากให้ไปโฟกัสในเรื่องของแนวต้านครับแนวต้านวันนี้เนี่ยที่เปิดมาให้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลผมมองว่ามันเบาเกินไปนะครับเชื่อว่าแอสตันวิลล่าเล่นในบ้านวันนี้จะมีแต้มแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ทางฝั่งของแอสตันวิลล่ามีโอกาสได้เฮมากกว่านะครับและสำหรับคู่ที่สองนะครับเป็นศึก ucl รอบเพย์ออฟนัดนี้เป็นนัดที่สองแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้ครับในนัดแรกที่คู่นี้เจอกันก็เป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดที่เหนือกว่านะครับเก็บชัยชนะเหนือแมนซิตี้ไปได้สามประตูต่อสองนะครับวันนี้วนลูปมาเจอกันใหม่นะครับก็ในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็จัดตัวหลักตัวจริงลงสนามด้วยกันทั้งคู่นะครับถ้าหากแมนซิตี้นะครับอยากที่จะเข้ารอบวันนี้ต้องเดินเครื่องอย่างเต็มที่นะครับและในเรื่องของกระแสแนวต้านที่เปิดมาให้ทางฝั่งของมาดริดวันนี้มันมีการปรับไหลลงถึงสองระดับนะครับเชื่อว่าแมนซิตี้วันนี้จะไม่แพ้กลับไปอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แมนซิตี้ได้เลยนะครับและสำหรับคู่ที่สามนะครับก็ยังอยู่ที่ศึก ucl เป็นการพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับพบกับแบดครับคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับเพราะว่าคิดเพราะวิเคราะห์มาให้แล้ว รู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีครับสำหรับสองทีมนี้ไม่ว่าจะบอลถ้วยหรือในบอลลีกนะครับเจอกันมาบ่อยเหลือเกินเนาะและก็สถิติส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทางฝั่งของปารีสนะครับที่เหนือกว่าเก็บชัยชนะไปได้แทบทุกนัดเลยสองทีมนี้เจอกันเมื่อไหร่นะครับวันนี้นะครับทางฝั่งของปารีสเองอาจจะมีการ rotation นักเตะไปบ้างแต่ในเรื่องของเกมรุกนะครับมีแบรดลีย์บาโกล่านะครับอุสมันเดมเบเล่นะครับแล้วก็กอนซาโลรามอสเนาะในเรื่องของเกมรุกยังไว้ใจพวกเขาได้อยู่ครับส่วนทางฝั่งของแบดเนี่ยในนัดที่แล้วโดนไปสามตุงครับวันนี้น่าจะไม่เน้นอะไรมากมายแล้วกับเกมนี้นะครับน่าจะไปเน้นกับเกมลีกของพวกเขาเพราะว่าในลีกของพวกเขาเองผลงานก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเชื่อว่าวันนี้นะครับลูกแรกมาไวมีไหลอย่างแน่นอนเชียร์ปารีสดีกว่านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสามตัวที่วางไว้ให้ถูกอกถูกใจบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันนะครับและที่สำคัญเลยขอฝากครอบครัวเราอีกรอบละกันนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับและจะพบกับความฟินความสดชื่นเหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ